ในความหมายของว่าความเป็นพาลเนี่ย มันก็มีตัวอย่างในบุคคลครั้งพุทธกาล พาลที่ชัดเจนที่เป็นตัวอย่างได้ชัดมากที่สุดในครั้งพุทธกาลคือ พระเทวทัต แล้วพระเจ้าอาชาติศัตรูซึ่งยังเป็นราชกุมารอยู่ ได้ได้เลื่อมใสในพระเทวทัต เพราะพระเทวทัตเนี่ยมีฌานสมาบัติ มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เหาะเหินเดินอากาศแปลงกายรูปร่าง แสดงรูปร่างให้เป็นยังไงก็ได้ พระเทวทัตเลื่อมใสที่นี่ ระวังนะพวกเราเลื่อมใสคนที่มีอิทธิฤทธิ์มากๆ อาจจะเป็นพาลก็ได้ไม่รู้ตัวนะ พระเทวทัตเลื่อมใส พอเลื่อมใส เออไม่ใช่ พระพระเจ้าอาชาติศัตรูราชกุมารเลื่อมใสในพระเทวทัต เพราะพระเทวทัตคิดว่าหากเราทำให้พระเจ้าอาชาติศัตรูเลื่อมใสในเราแล้ว เราเนี่ย จะ ยังให้พระเจ้าอาชาติศัตรูเนี่ยปลงพระชนของบิดา แล้วพระเจ้าอาชาติศัตรูจักขึ้นครองราชย์ เมื่อพระเจ้าอาชาติศัตรูจักขึ้นครองราชย์ อำนาจนั้นเท่ากับตกอยู่ในมือเราด้วย เพราะพระเจ้าอาชาติศัตรูเลื่อมใสไง เราสามารถที่จะสั่งการใช้งานกับพระเจ้าอาชาติศัตรูได้ โอ้โห ความคิดนี่ ยอดเยี่ยมของพาเลยนะ คิดได้ยังไงก็ไม่รู้ แต่ก็คิดได้นะสำหรับคนมีฤทธิ์อย่างนั้น คือความมีฤทธิ์ก็เกิดขึ้นด้วยอำนาจฌาน แต่ความคิดอัน อันเป็นพาลอย่างเงี้ย เกิดขึ้นด้วยอำนาจของกิเลส นะ เขาคิดอย่างนั้นแล้วก็ ก็ทำตามที่คิด วางแผนว่ายังไงก็ทำตามที่คิด พระเจ้าอาชาติศัตรูคบพระเทวทัต ก็พาลไปด้วยเลยทีนี้ ฆ่ามัน ฆ่าบิดา นะ ฆ่าบิดา บิดาก็เป็นถือว่าเป็นอนันตริยกรรม แล้วบิดา คือพระเจ้าพิมพิสารก็ได้เป็นพระโสดาบัน คือฆ่าอริยบุคคลด้วย ดีนะไม่ใช่พระอรหันต์ ถ้าฆ่าพระอรหันต์ก็ อนันตริยกรรมซ้ำสอง คือฆ่าบิดาด้วยฆ่าพระอรหันต์ด้วย พระเทวทัต จริงๆพระเทวทัตเนี่ย คำว่าเทวทัตเนี่ย ชื่อชื่อนี้นี่ มีความหมายว่า เทวะ แปลว่าเทวดา ทัตตะ แปลว่าผู้ให้ คือเทวดาให้มานะพูดง่ายๆ คนคนนี้เทวดาให้มา เขาตั้งชื่อให้เทวทัต ชื่อไพเราะนะ แต่ชื่อกับการกระทำมันคนละส่วนกัน ชื่อดี ชื่อไพเราะก็ไม่ใช่ว่าจะทำให้คนนั้นดี หรือมีความไพเราะไปด้วย อย่างเงี้ย บางคนชื่อว่าพานี พานีคนผู้มีวาจาไพเราะ พานีหรือว่าคนช่างพูด เออ คนมีวาจาไพเราะ แต่ด่าเก่งชิบหายก็มีเหมือนกัน <laughs> มัน มันแล้วแต่ เทวทัตเหมือนกัน ชื่อว่าเทวดาผู้ให้มา ผู้ถูกเทวดาบันดาลให้อย่างเงี้ย ผู้ให้มาจากเทวดา แต่ก็มีข้อประพฤติปฏิบัติที่เป็นพาล อันนี้คือบุคคลที่เป็นตัวอย่าง หรือบุคคลที่เป็นตัวอย่าง เช่น ภิกษุชื่อว่ากัปปิละ ภิกษุชื่อว่ากัปปิละเนี่ย ยึดถือมิจฉาทิฏฐิ ทรงพระไตรปิฎกเรียนคำสอนของพระพุทธเจ้า ทราบข้อความที่เป็นคำสอนจำได้หมด แต่ไม่ยอมน้อมนำเอาคำสอนนั้นมาปฏิบัติ เป็นเพียงแค่แต่การทรงจำไว้เท่านั้น แล้ว ยึดถือเพียงแค่การสวดสาธยายในบทแห่งธรรม แค่นั้นเอง สวดสาธยาย สรรเสริญพระพุทธเจ้าท่านนะอิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธอยู่นั่นแหละเช้าเย็นเช้าเย็น แต่ไม่เป็นผู้ประพฤติในธรรม ไม่อยู่ในหลักหลักธรรมหลักวินัย ชักชวนชาวบ้าน ให้ กระทำ กิจพิธีนั้นเหมือนกับตน ชาวบ้านก็เกิดความเลื่อมใส เมื่อชาวบ้านมีความเลื่อมใสในภิกษุชื่อว่ากัปปิละ นะ ก็พยายาม ให้ไทยธรรมต่างๆมากมาย ก็พบว่ามีอยู่ประมาณห้าร้อยตระกูลที่อุปถาก ดูแลภิกษุเหล่านั้น ดูแลภิกษุชื่อว่ากัปปิละนั้น ปรากฏว่าเมื่อละชีวิตไปกัปปิละลงสู่อเวจี คือก่อนก่อนที่จะลงสู่อเวจีเนี่ย พี่ชายซึ่งเป็นพระอรหันต์อยู่ในป่า นะเล็งญาณมาที่น้องชายคือกัปปิละเนี่ยว่า เอ๊ะน้องชายเราหากมีพฤติกรรมเยี่ยงนี้อยู่ไปตลอด นะคงหนีไม่พ้นจากนรกแน่ เราควรไปตักเตือนน้องชาย ก็เลยเหาะออกมาจากป่า แล้วเข้าไปเตือนน้องชายว่าน้องชาย การที่ท่านทำการมีแต่การสวดสาธยาย แต่ไม่มีการประพฤติตามคำที่สวดสาธยายนั่น ประโยชน์อะไรจะมีแก่เธอ โทษต่างๆในวัฏฏะมีมาก เธออย่าเป็นผู้ประมาท จงสำรวมในสังวรวินัยเถิด อย่างเงี้ย คือจงเป็นผู้ตั้งมั่นอยู่ในหลักธรรมหลักวินัยเถิด จงเป็นผู้ประพฤติธรรมเถิด ไอ้ ไอ้กัปปิละก็บอกว่า พี่ชายจะไปรู้อะไร อยู่ในป่าในเขานั่งหลับหูหลับตา ตัวข้าพเจ้าก็ทรงพระไตรปิฎกได้ทั้งหมด ยอดเยี่ยมแล้ว พี่เนี่ยไม่รู้อะไรเลย จะไปรู้เท่ากับข้าหรือเปล่า ตัวข้านี่รู้มากกว่าท่านอีก พี่ชายก็ไม่สามารถที่จะว่ากล่าวได้ ทีนี้น้องชายก็ด่าพี่ชายอีก ด่า ด่าแล้วก็ไล่กลับไป อย่า เป็นอย่างนี้ไปอยู่ในป่าต่อไปเถอะ ไม่รู้หรือว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาชอบกันอย่างนี้ ชาวบ้านชาวเมืองเขายินดีในการประพฤติอย่างนี้ นี่แหละคือหลักธรรมแล้ว ก็ไล่พี่ชายไป หลังจากนั้นเมื่อละชีวิตไปก็ลงสู่อเวจี ตัวกัปปิละลงอเวจี อุปถากห้าร้อยตระกูลที่อุปถากภิกษุชื่อว่ากัปปิละเนี่ย ไปอยู่รอบๆอเวจีด้วย เนี่ยโทษของการคบคน คบคนพาลเป็นอย่างนี้นี่เอง น่าคบไหม?